ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ อ่าสวัสดีครับผม ช่างหนุ่มครับผม วันนี้ช่างมอไซค์จะมาทำแอร์รถยนต์เด้อจ้า อันนี้เป็นรถ รถกระบานนี่แหละจ้ะรถกระลานรถใช้งานนี่แหละจ้ะ รถเมียจะรถเมีย ผ่อนมาตั้งนานแล้วยังไม่หมดงวดเลยครับ <laughs> เอาติด เอาติดศูนย์สามเด้อครับผมซื้อรถมือสองเข้ามาเท่าความนิดนึง เหลืออยู่งวดสุดท้ายครับผม สี่พันกว่าบาท อ่าวันนี้จะมานำเสนอรถมันแอร์มันรั่วครับผม เคยเคยทำไปพักใหญ่ๆแล้วอ่ามันจะมีข้อต่อโทษด้วยครับพอดีผมถอดมาก่อน เอะอะไม่ได้ลืออย่างเดียวครับช่างมอไซค์เนี่ยมันจะมีข้อต่อ ข้อต่อไปในไปในท่อเลยครับ ไปในตู้ข้างใน รอยรอยมันเยื่อมมันจะเป็นกิ๊บล็อกแล้วก็เป็นโอลิงสองตัวจ้ะซึ่งร่องโอลิงก็ขึ้นขี้เกลือแล้ววะเนาะขึ้นเต็มอยู่นี่จ้ะแล้วก็กิ๊บมันหัก เคยเคยเอาไปให้เขาเขาซ่อมมาจ้ะนี่กิ๊บตัวนี้ เขาบอกอยู่ว่ากิ๊บหัก ตั้งแต่คราวก่อน ถ้าสะดวกหาเปลี่ยนเอาเด้อช่างวะดิกับใช้มาโจนจ้ะรถก็ไม่ค่อยขึ้นเลยกิ๊บมันหักกิ๊บมันจะเป็นกิ๊บล็อกพอดีผมได้ตัวนี้มาซื้อไปซื้อยกอ่าหลังบ้านเขาหารถมาลื้อขายครับก็เลยไปซื้อมาทั้งตู้เลยครับตู้แอร์พอได้เป็นอะไรอยู่จ้ะอันนี้ตู้แอร์อันนี้พัดลมล้อยกตู้เลยจ้ะนี่อย่างเงี้ยตู้แอร์อ่ายังใหม่ๆอยู่เลยนี่นี่ตู้ตู้แอร์ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยพอดีได้มาไม่แพงครับผมหมดนี่แหละจ้ะขอเขาสี่ร้อยครับผมหมดพัดลมหมดตู้แอร์หมดหมดโครงตัวนี้แหละจ้ะเนี่ยมัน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 ขาของผมมันหักผมก็เลยไปหาขอแบ่งมาก็เพื่อเอาที่มาทำให้เป็นแนวทางเด้อครับผมรถมันผมไม่ได้ช่างแอร์ไม่ใช่ช่างรถยนต์เด้อครับแต่ว่ามันก็พอซ่อมได้อยู่จ้ะพอซ่อมได้ก็ดูเขาเบิ่งดู YouTube ดูหนุนดูนี่เบิ่งนะจ้ะ คันก่อนเคยเคยไปให้เขาว่าจะเปลี่ยนแผง ผมใช้ ดี โฟร์ ดี อยู่อีกคันหนึ่ง ไปให้เปลี่ยนเปลี่ยนเขาให้เขาเปลี่ยนแผงแอร์ให้ อ่าเขาก็คิดค่า คอยคอยแผงแอร์คอยร้อนตัวนอกเนี่ยจ้ะสามพันแปด แล้วก็ค่าน้ำยา ค่าแรงอีกสองพัน สองพันห้า สี่พันตกไปหกพันกว่าบาทจ้ะ ผมก็เลยไม่ใช่ว่าผมนุ่นนี่นั่นเด้อครับ ป่ะมันคือมันคือแพงแท้ ก็เลยไป search ดูใน ในใน Lazada แผงคอย คอยร้อนแผงแอร์ตัวนอกอะจ้ะ อ่าราคาไม่กี่บาทจ้ะร้อยอ่าหลักร้อยแปดเก้าร้อยของเทียมถ้าของแท้ คูเกียร์ ก็อยู่พันนิดๆอ่า ก็เลยซื้อมาหมดเลยครับซื้อเก๋ สั่งมาไม่ถึงสองพันครับซื้อเก๋ซื้อน้ำยา อันนั้นน้ำยาเนี่ยเป็นถังใหม่ละซื้อน้ำยาซื้อเก๋ซื้อแผงมารวมไม่ขามสองพันครับถ้าจำไม่ผิดเท่าไรไม่ไม่ไม่แน่ใจ ก็เลย ก็เลยผมว่างานอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้ชายหรือว่าเราใช้รถมันก็พอดูแลตะของได้เด้อครับ ในในงบประหยัด อย่างจะไปให้เขาเติมน้ำยาแอร์ก็สามร้อยสี่ร้อยเขาก็เติมให้นิดเดียวครับผม ก็ ผมอาจจะไม่ได้มีเครื่องแวกเครื่องอะไรเลยครับผมแต่ว่าเองก็อาศัยว่า ไล่ลมไล่อากาศเอาครับผม ตามที่เราเข้าใจแหละครับอาจจะผิดถูกก็ว่ากันไปครับผม เครื่องมือก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่ได้พร้อมเหมือนเขาหรอกครับผมแต่ว่าก็ทำไป นี่อย่างคันนี้ก็จะเติมถอดถอดฝาหน้ามาถอดเส้นชุดยาวไปนู่น จะเข้าตู้ข้างหน้า อันนี้คอมด้วยครับว่าจะเติมน้ำมันคอมสักนิดนึง อ่าครับเดี๋ยว แล้วก็จะเปลี่ยนโอลิงแล้วก็จะเปลี่ยนกิฟ ดูเลยดูดีอ่าว่าว่าเท่าไร ล่าสุดแฟนเอาไปอุดรก็ไปเติมน้ำน้ำยาแอร์สองทีก็หกร้อยแล้วจ้ะ คือบางอย่างมันพอทำเองได้แต่เองไม่ได้ว่าเอง ขี้เหนียวหรืออะไรนะครับก็ก็รถเราอ่ะเรา มีรถสามสี่คันถ้าใครมี <laughs> หาซื้อไว้ใช้งานเองดีกว่าครับอะไรบางอย่างก็ search หาเอาหาข้อมูลในเน็ตในอะไรถ้าพอทำเองได้ทำเลยครับไม่พังหรอกครับ ไม่ระเบิดไม่พังไม่อะไรหรอกครับถ้ามันไม่ไหวจริงๆมันยากเกินก็ค่อยไปหาช่างก็ได้ อืมผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรเด้อครับแต่ว่าจะลองมาทำให้ดูจ้ะ นี่อันนี้ที่ลือมามันเป็นขี้เกลือ อ่ามันเป็นขี้เกลือเราก็ต้องถอดมาคัดดีๆ ชัดไหมน้อ อ่านั่นแหละครับคัดแล้วก็ใส่โอลิงประกอบเข้าไปแค่นั้นแหละครับผม เติมน้ำมันคอม น้ำมันคอมก็ได้ของฟอร์มูล่า ซื้อไว้นานแล้วล่ะครับฟอร์มูล่าพรีเมียมเกรดซินเนติกอะไรกับประมาณนั้นแหละครับผมครับก็เติมตามที่เราเข้าใจแหละครับ ใส่ไปสักหน่อยนึงพอมันไม่ขาด อืม ครับผิดถูกก็ขออภัยเด้อครับ นี่โอลิง ซื้อมาบ้างซื้อมาไว้ใช้งานซื้อมาอะไรก็เทียบใส่เอาละจ้ะ ก็มันดีจ้ะชีวิตลูกผู้ชาย ลื้อๆซ่อมๆไปอยู่นั่นแหละจ้ะ <laughs> ซื้อรถเก่าเนาะใช่รถเก่าเองก็ใช่ตามกำลังด้วยครับ ดีกว่าซื้อรถใหม่เรามาเหนื่อยครับ อ่าใช่รถเก่าสบายสบายใจไป ผ่อนก็ผ่อนถูก ครับผมก็ว่าให้ฟังเด้ออ้าวจะทำงานต่อละกันครับผม ทำยังไงก็จะที่มานำเสนอให้อีกทีจ้า ผมก็แนะนำไปเลยครับเนาะ เองคือแนะนำนี่คืออยากให้พี่ให้น้องประหยัด อ่า ให้ประหยัดเองได้ประหยัดครับผมมันไม่ได้ยากเกินมันไม่ได้เกินความสามารถของของเราครับผม อ่าเพราะว่าเราใช้รถบางคนก็คิดว่าจะใช้ยาวๆซื้อเลยครับผม ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือซื้อไปทำเองเลย ดี ไอ วาย เองได้ ดี ไอ วาย ครับ YouTube มีเปิด ใครแนะนำดีไม่เข้าใจดูหลายๆรอบเอาครับผม อ่าผมก็ประมาณนั้นแหละครับเทคนิคก็ไม่มีอะไรมากหรอก ครับก็แค่กล้าทำกล้าทำกล้ามั่วแล้วจ้ะ อืมเองก็ว่ามั่วไม่เสียของไม่พังมันก็ไม่เป็นไรหรอกครับผม โอเคเด้อครับผมเดี๋ยวมานำเสนอต่อจ้า อ่ะ ขูดในร่องสักหน่อยจ้ะ อืมเป็นขึ้นขี้เกลืออย่างเยอะเลยจ้ะที่ถอดมามันขึ้นขี้เกลือ มันอาจจะดันอาจจะทำให้รั่วได้จ้ะ ก็เปลี่ยนโอลิงแล้วก็เติมน้ำมันคอม รั่วซึมแล้วก็ลื้อไหมทำไหม <laughs> มันดีครับมัน ไม่ใช่ว่าโอ้ยลำบากโอ้ ไม่มีอะไรหรอกครับคน คนคือกันมนุษย์คือกัน เขาเก่งเขาชำนาญก็ว่าดีกันไปครับ เราทำเองได้ประหยัดได้ประหยัดเลยครับ ถึงมีตังค์แต่ก็ประหยัดมันก็ไม่เสียหายนี่ครับ อืม ชอบผมก็ชอบลื้อชอบซ่อมชอบทำครับผมแก้ไขไป งานเล็กๆน้อยๆอันนี้มันพอทำเองได้ก็ส่วนมากจะทำเอง นี่ โอ้สะอาดแล้วครับสะอาดแล้ว รถยนต์ก็แค่ให้มันสะอาดก็พอ มันสะอาดเปลี่ยนโอลิงใหม่ เดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันคอมเด้อครับผม ไม่รู้แล้วผมก็กะเอานี่แหละจ้ะ สิบมิลลิลิตร ก็ มันมันวัดมันไม่มีที่วัดครับผมแล้วก็มันแคบ ผมก็จะ ขอขอเติมเลยแต่ว่าในในปริมาณที่ไม่เยอะมาก สิบ สองทีกับสักสักยี่สิบอืมก็ไม่น่าเยอะนะจ้ะพอให้มันมีหล่อเลี้ยง กลัวมันขาดมันอะไรเด้อจ้ะ ไม่รู้ไม่รู้ผิดถูกหรือเยอะไปหรือว่าขาดก็ไม่แน่ใจครับ อืม แต่ว่าจะเติมไปสัก ยี่สิบซีซีนี่แหละจ้ะ ยี่สิบมิลลิลิตร ดูแล้วครับจะถูกจะผิดกลัวมันขาด ก็ไม่เยอะนะจ้ะ แต่ถ้าไม่มีนะพังน้ำมันคอม แต่ถ้ามีเยอะมันก็น่าจะดันออกหรือเปล่ามันไม่ออกนะครับมันเป็นระบบปิด ปื๊ดนี่โอเค อ่ะนี่เด้อครับผมเทียบโอลิงใส่ เอาแค่นี้พอ โอเค ใส่น้ำมันคอมชโลมแล้วก็ดันเข่าเลยแหละครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนแล้วโอเค ติดตั้งเลยเด้อจ้ะ ทาน้ำมันคอมสักหน่อยนึง นี่ก็ทาน้ำมันคอมด้วยโอเค อ่ะ กึบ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 โอเคกึบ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  เบอร์สิบล็อก หนึ่งสองสามปึ๊กโอเค นี่ก็ไล่สายไปเลยฟืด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 ในตำแหน่งเดิม แล้วก็เดี๋ยวค่อยเก็บงานล็อกสายล็อกอะไรทีนึงที่นี่เหลือต่อชนตู้แอร์เด้อจ้ะ โยกหน่อยละมั้ง กึบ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 อ่า เอา โอเค ทีนี้กิ๊บล็อกตัวที่ฮักนี่จะนี่ ใส่เข้าไปดีๆมันมีตัวไหนล็อกอีกไหมเนาะ กึบแล้วก็ค่อยเอาสายรัดมารัดอีกทีหนึ่ง นี่ โอเคปึ๊กแค่นี้ละมั้ง เอ่อวันนี้ไม่สู้ดีเท่าไรเด้อครับผมว่า ว่าจะเติมแบบไม่แวก กลัวไม่จบจ้ะ กลัวไม่ฉ่ำเดี๋ยวเสียน้ำยาไปเฉยๆเดี๋ยว เดี๋ยวขอไปเอาเครื่องแวก ยืมเข้ามาใช้ก่อนสักแวบหนึ่งครับผมพวกพวกกันพอมีระดีๆหรือมี อันไหนที่พอ ดี ไอ วาย ได้เองได้ก็เดี๋ยวจะมานำเสนอใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว ขอแวกดีกว่าครับถ้าไม่แวก กลัวมันไม่เป็นสุญญากาศแล้วก็แทนที่จะฉ่ำจะเย็น แล้วก็ ระบบ คอมระบบอะไรมันมันจะมันจะใช้งานสั่นลงครับอายุจะสั่นลง ไอเราก็รักรถซะด้วย <laughs> แต่ว่าเราทุนน้อยเราต้อง ดี ไอ วาย ครับผม ดูอยู่ดูเครื่องแวกอยู่ครับผมต่อจักหน่อยครับผม พอดียืมเครื่องเข้ามาแวกจักหน่อยจ้ะ แวกจักยี่สิบนาทีนี่แหละจ้ะ ประมาณนี้เด้อที่แรกว่าจะจะไม่แวกก็เลยโอ้รถเจ้าของเนาะรถตัวเองจ้ะ อยากให้อยู่ได้นานๆนะจ้ะ อืมจ้ะตามภาษา ช่างบ้านๆ ดี ไอ วาย นี่แหละเด้อครับผม ทำไปตามที่ตัวเองเข้าใจนี่แหละครับดูเขาเบิ่งอะไรเบิ่งหาข้อมูลมาบ้างก็ทำเอาเออผม เดี๋ยวเปิดแว็กเขาว่าอ่าแว็กสักยี่สิบนาที แว็กก็คือตามที่เข้าใจเนาะครับมันก็ดูด ดูดให้มัน ดูดอากาศดูดน้ำดูดอะไรที่มันเป็น อ่าสามารถ ทำให้ระบบแอร์ ไม่เย็นแล้วก็จะมีไอ้น้ำมันจะไปจับ กับพวกคอมพวก ข้างในนะจ๊ะมันมันจะทำ ถ้าแว็กอย่างนี้ปุ๊บมันจะจะเป็นสุญญากาศมันจะดีที่สุดนะจ๊ะตามที่เขาแนะนำมานั่นแหละจ้ะผมก็ทำไปให้พี่ให้น้องดูไปเด้อ ครับผม ผิดถูกยังไงก็ขออภัยจ้า เพื่อเป็นแนวทางครับผม พอ ดี ไอ วาย ได้เองก็ทำเองประหยัดไปครับผม ตังหายากอยู่จ้ะ อ่าโอเคครับผม ขั้นตอนเติมน้ำยาละเด้อจ้ะ เดี๋ยวปล่อยน้ำยาก่อน ปล่อยมานี่ แล้วก็ เปิดนี่ก่อนนิดนึง เผื่ออะไรอากาศนิดนึง แล้วก็ ไปนี่ เปิดจืด อ่ะสตาร์ทเครื่องเลยเด้อครับผม สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เลย ปึ๊บ สามปึ๊บนี่ออโต้ โอเค อ๋อคอมไม่ทำงาน ปิดก่อน ทำไมคอมไม่ทำงานเนาะนี่เดี๋ยวเช็คดูก่อนเด้อครับช่างมั่วกันเด้อครับ ช่างมอไซค์มั่วกันเออเป็นไรเนาะ อ่ะหน้าคอมทำงานเหรอจ้า พอดีเมื่อกี้กดกดวาล์วไม่สนิทจ้ะ คอมทำงานเหรอจ้ะ อ่าสั่นสั่นจังหน่อยครับผม ปรับไปยี่สิบห้าองศาเด้อจ้ะ มาดูข้างนอกกันหน่อยน้ำยามีอยู่ยี่สิบโอเคจะได้เพิ่มน้ำยาไปเด้อครับผม เมื่อกี้มันก็ขึ้นสามสิบแล้วจ้ะมันน่าจะวิ่งไม่เต็มระบบ เติมเพิ่มก่อนจ้า ปื๊ด ฝั่งไฮผมตัวนี้มันเสียเด้อครับ เลยไม่ได้จับฝั่งไฮครับมันมันรั่ว ซื้อของถูกมาใช่ครับ ปึ๊บ ถึงสามสิบไหม ยาวิ่งละอ่ายี่สิบห้าเติมนิดนึง สามสิบสามห้านี่ก็ สวยงามแล้ว อ่าเย็นแล้วจ้ะเย็นละเหลือเหลือ ไล่ให้มันขึ้นไอ้น้ำเลยนะ เติมน้ำยาเพิ่มสักหน่อย อ่ะเอาน้ำมันสักหน่อยนึง ปื๊ด ความความสักหน่อย ความถังสักหน่อย อ่ะพอ ปึ๊บอยู่ที่เท่าไรตอนนี้ สามสิบครับผมตัดแล้วตัดแล้ว ของทำงาน พัดลมทำงานปกติอ่าโอเคโอเค ตอนนี้ผมใส่เพิ่มพัดลมตัวนี้ไปข้างหน้าไปตัวหนึ่งเด้อจ้ะ อ๋อทำงานอยู่พร้อมกัน สามสิบ แบบนี้นิดนึง เติม เวลาคอมทำงานประมาณสามสิบปอนด์ครับผม จบแล้วล่ะครับผมนี่ ไอ้น้ำเคาะแล้วจ้ะ เคาะแล้วข้างในก็เย็นดีจ้ะ โอเคเลยเด้อครับประมาณนี้แหละครับช่างมอไซค์ก็ ทำหาไปละครับผมถูกพิษก็ว่ากันไปครับ ตรงนี้ก็เช็ครั่วเช็คซึมแล้ว ก็โอเคครับผม เอา เอาน้ำยาล้างจานแล้วก็เอาฟองน้ำใส่ดูแล้วก็โอเคแล้วครับผม อ่ะ เผื่อมีสาระดีๆก็จะมานำเสนอพี่น้องใหม่เด้อครับ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มครับช่างมอไซค์ครับ มั่วทำแอไปเรื่อยเปื่อยไปครับ